บ่ได้ใส่ทรงยินคือเขา เขากินเหล้ารีเฮาจัดแต่สี่สิบดีกรี เขาแต่งตัวโก โว้ เจ้าเลยบ่สนใจ อย่าไปฮึบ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 
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเรวดีธรรมพร นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอภูสิงห์
อยู่แต่ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดนาโอ้แก้วตาเจ้าเลยบ่ทนไปหาคนใหม่โกเทและดูดีเอ
ค่ะ วันนี้พาทุกคนมาอยู่กันที่แปลงของคุณพ่อจำลองคำชูนะคะครัวเรือนต้นแบบตำบลละลม ค่ะ วันนี้ค่ะเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะพัฒนาการอำเภอภูสิงห์พร้อมกับทีมนายช่างและทีมนคตอำเภอภูสิงห์ค่ะ
คนที่เขาดูมีราศีบ่ได้เป็นเกษตรอินทรีย์แนวเทรนด์เกาหลีเออลอ มันโดนใจเจ้า
เราจะมาทำการขุดแปลงโคกหนองนาแปลงแรกของอำเภอภูสิงห์กันแล้วนะคะ
เขาพาเจ้าขับรถแบนแบนกันคบกับไอ้ายขับแต่แตกแตกขับกลับเงินหัวสั้นดอกแดกเหล่าขาวเนเอล
เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สุดท้ายเจ้าก็ทิมอ้ายไป เจ้าบอกว่าอ้ายมันเกษตรอินทรีย์โว้ เขามันวินเทจเฮามันกระเกษตรอินทรีย์ใส่ทรงขาดดักบ่ได้ใจทรงยินคือเขา เขากินเหล้ารีเฮาจัดแต่สี่สิบดีกรี เขาแต่งตัวโก โว้ เจ้าเลยบ่สนใจ เอาอาจารย์โซโล่ให้คอยหน่อยเด้อ